กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอิร์ธนะครับวันนี้เรามาสร้างโรงเรียนกันต่อเดี๋ยวนะฮะ อย่าบอกนะว่า ฉี <laughs> ฉีห้องน้ำก็มีทำไมเป็นฉีตรงนี้และไอ้ครูคนนี้ก็ยังสอนอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เมื่อ EP ที่แล้วนะครับเรามีนักเรียนที่ต่อยครูอ่ะ <laughs> ที่ต่อยคุณครูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อเขาหน่อยกันนะครับเราจะได้ติดตามพัฒนาการว่า เราได้สร้างนักเรียนคนนี้ให้เป็นคนดีแล้วนะครับไม่เป็นเด็กนักเรียนที่เกรียนอีกต่อไปเรามาตั้งชื่อนักเรียนคนนี้กัน นี่นะครับน้องเวอร์จิเนียนะครับน้องเวอร์จิเนียเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น น้องมูมูแล้วกัน น้องมูมู เฮ้ยมันมีการดัดนิสัยแล้วก็ส่งเสริมได้นะครับแน่นอนว่าเราจะยังไม่เล่นไม้แข็งนะครับเราต้องเล่นไม้อ่อนก่อนเสมอนะเดี๋ยวเราจะส่งเสริมเขาดูนะครับผมว่าเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นไหมนะการส่งเสริมของคุณส่งผลไม่ดีเท่าไหร่นักเรียนเลยเสียขวัญวันนี้นะครับเราก็จะมาทำภารกิจต่อนะครับตอนนี้ภารกิจของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนไม่ลาออกติดต่อกัน4วันนะครับ ตอนนี้ปัญหาหลักๆใหญ่ๆของโรงเรียนเราเลยก็คือมีการรังแกกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีเด็กนักเรียนที่เกเรนะครับผม เราต้องจับนักเรียนที่ทำผิดนะครับ เพิ่ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะจ้างสารวัตรนักเรียนอีกสัก1คนนะครับ เอ้ยแต่มันแพงเหลือเกินว่ะ 1,800 จ้างดีไหมเนี่ย คือผมก็อยากจะจ้างภารโรงด้วยดูดิดูความสกปรกดิครับทุกคน คืออยากจะจ้างภารโรงด้วยแล้วก็อยากจะจ้างสารวัตรนักเรียนมาจับนักเรียนที่ยังเกเรแล้วก็ยังลอยนวลอยู่นะ <laughs> ภารโรงน่าจะเหนื่อยน่าดูนะครับดูจากสภาพดูดิ <laughs> ห้องน้ำขี้ยังอยู่เลย เอาภารโรงเนี่ยราคาถูกปะวะ 1,800 เท่ากันนี่วะ 1,800 เท่ากับสารวัตรนักเรียนเลย เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว เราพยายามที่จะทำให้นักเรียนของเราเนี่ยไม่ลาออกไปซะก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจับคนที่ลอยนวลไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้นักเรียนคนอื่นที่โดนรังแกเนี่ยเขาก็โดนรังแกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเราก็ต้องจับคนผิดมาลงโทษให้ได้เพราะฉะนั้นจ้างสารวัตรนักเรียนเลยแล้วกันอีกสักคนหนึ่ง เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมสารวัตรนักเรียนมันน่าเฉยชาจังวะตอนนี้คือแบบว่า ห้องน้ำเนี่ยผมคิดว่าผมทำมาแบบ อย่างหรูวะทุกคนแต่เขาก็ยังจะเลือกที่จะไปฉี่ <laughs> ยังเลือกที่จะไปฉี่ที่พงหญ้านะครับ ดูดิรอยหลักฐานเนี่ยรอยเท้าเนี่ยเดินมาเลยเนี่ยในพงหญ้านะครับเฮ้ยหรือว่าผมต้องเอาพงหญ้านี้ออกวะ ถ้าเกิดเอาพงหญ้าตรงนี้ออกนักเรียนจะมาฉี่น้อยลงวะ ออกก่อนแล้วกันกั้นโอกาสในการเข้ามาฉี่ในป่านะครับใครๆก็เคยแหละฉี่ในป่าแต่ว่าเราต้องเป็นโรงเรียนที่ มีสุขอนามัยที่ดีนะครับผม น้องมูมูก็ยังหัวร้อนเหมือนเดิมเลยอ่ะ ดูน้องมูมูสิ น้องมูมูโอ้ยวิทยาศาสตร์น้องมูมูไม่ได้เลยอ่ะ ระเบียบวินัยก็ไม่ได้เลยแต่ว่าอย่างอื่นนี่คือได้หมดนะครับผมมีสุขอนามัยที่ไม่ค่อยได้เพราะว่าโรงเรียนเราตอนนี้ <laughs> อย่างที่รู้กันนะครับค่อนข้างสกปรกนะเดี๋ยวพอเรามีเงินมากขึ้นเนี่ยเราก็จะจ้างคุณลุงภารโรงมากขึ้นนะครับ อันนี้คือ2,000 ลบ 2,796 เนี่ยมันคือรายได้ต่อวันนะครับผมที่เราได้นะครับซึ่งตอนเนี้ยรายได้ของเราอ่ะมันน้อยกว่ารายจ่ายก็คือค่าจ้างคุณครูค่าจ้างพนักงานแล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆค่าอาหารด้วยก็คือว่าทำให้เราเนี่ยเงินติดลบเพราะว่ารายจ่ายเรามากกว่ารายได้เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้รายได้เรามากกว่ารายจ่ายให้ได้นะครับแล้วก็เราก็จะไม่เงินติดลบนะตอนนี้เนี่ย คือให้นักเรียนเนี่ยไม่ออกเป็นเวลา4วันติดต่อกันผมก็จะได้เงินตามภารกิจมาละ 20,000 บาทนะครับเป็นโบนัสก็ ต้องสู้นะครับ <laughs> ต้องสู้ไม่ให้นักเรียนออกให้ได้มูมูอย่าไปแกล้งเพื่อนรู้ไหม จริงถ้าเกิดว่ามีปุ่มไล่ออกนี่ผมไล่ออกไปแล้ว <laughs> ไม่ได้สิเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่โทษเด็กนะครับเด็กเป็นผ้าขาวนะครับเรามีหน้าที่ก็คือทำให้เด็กเนี่ยมีระเบียบวินัยมากขึ้นเฮ้ย เหมือนว่ามูมูเขาระเบียบวินัยเพิ่มขึ้นนะครับ เรามีชื่อนักเรียนแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีชื่อพนักงานเลยอ่ะ เดี๋ยวเราสร้างตั้งชื่อพนักงานหน่อยดีกว่านะครับเพื่อจะได้จำกันง่ายๆแล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนกันอ่ะอยู่ออฟฟิศข้างๆกันอ่ะอันนี้คือผมเองนะครับครูเอิร์ธคุณมาเรียผมขาวนี่เราเอาเป็นคุณขาวแล้วกันไหนๆคุณว่าผมขาวแล้วชื่อเหมือนแบบชื่อเหมือนหมาชินจังอ่ะ <laughs> คุณโจรแล้วกัน <laughs> คือคุณโจรแบบไม่โจรฝรั่งนะแบบไม่เป็นโจรแบบชื่อฝรั่งแต่เป็นคุณโจรแบบจอโอรอโจรอ่ะ <laughs> เหมือนจะได้ผลนะหลังจากที่ผมตัดหญ้าไปเนี่ยก็ไม่มีนักเรียนที่ฉี่ในพงหญ้าอีกแล้วนะ ไหนๆคนงานก็ว่างแล้วเดี๋ยวเราช่วงนี้เราคงยังไม่สร้างอะไรอยู่แล้วนะครับ เราก็ให้เขาถอนหญ้าไปแล้วกันแล้วก็ได้เงิน <laughs> ต้นละ1 บาท ต้นละ1 บาท50ต้นแล้วก็ซื้อถังขยะมาได้1อันละแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เดี๋ยวนะ นักเรียนเรียนแล้วคิดถึงของกินได้ไงเนี่ยฮะ หัวร้อนเลยเชียว หิวเหรออ๋อเขาหิวนะครับอาหารส่งผลต่อแรงจูงใจเมื่อเวลาผ่านไปขีดอาหารจะลดลงก็คือว่านักเรียนเขาหิวนะครับหิวทั้งห้องเลยอะ ทำไมอะไม่ได้พักกลางวันเหรอเดี๋ยวนะไปพักเที่ยงอะไร3 โมงแล้วไปพักเที่ยงอะไรตอน3 โมงล่ะ ห้องอื่นเขาก็พักเที่ยงกันเร็วๆนะเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนพักเวลาพักเที่ยงนะครับเป็นเวลาอื่นนะ เป็นผมชดเชยแล้วกัน ผมให้เป็นนี่พักตั้งแต่ 11 โมงเลยอะ ผมให้เวลานักเรียนพักเต็มที่เลย2คาบว่างเลยขอโทษด้วยนะนักเรียนที่ต้องให้กินข้าวตั้ง3 โมงอะ ตอนเราเรียนนี่เที่ยงก็หิวจะตายอยู่แล้วนะครับ ว่าแล้วทำไมเขาถึงบ่นหิวกัน <laughs> นักเรียนปวดขี้ เดินไปแล้ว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  มาขี้โอ้โหแล้วห้องน้ำแบบ ขี้เต็มโถอ่ะ ใครก็ได้มาทำความสะอาดหน่อย เอ้แล้วภารโรงห้องน้ำหญิงนี่คือไม่มีผู้หญิงเลยเหรอเดี๋ยวเราจะเร่งเวลาเลยนะครับเพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยเรายังทำอะไรไม่ค่อยได้เราทำได้ก็แต่รอเวลาที่เราจะทำ quest สำเร็จแล้วก็ได้เงินมาพอเราได้เงินมาปุ๊บเราก็จะมีทุนต่อนะครับเอามาทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำอ่ะ ก่อนอื่นเลยอ่ะผมเนี่ยแหละภารโรงเพิ่มแน่ๆดูดิ ดูสภาพห้องน้ำเป็นผมผมก็ไปฉี่ในป่า <laughs> ผมอยากจะช่วยนักเรียนผมจริงๆนะแต่ผมไม่มีตังค์อ่ะตอนเนี้ยรอก่อนนะนักเรียนที่น่ารักทุกคน เดี๋ยวเรามาสำรวจน้องมูมูกันนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ วิทยาศาสตร์ก็ยังแย่เหมือนเดิมนะความสนุกสนานก็รู้สึกไม่ดีหิวพลังงานต่ำแล้วก็โอ้ท้องไส้ก็ไม่ดีน้องมูมู <laughs> น่าสงสารน่าสงสารนักเรียนน่ะแต่ว่าไม่มีตังค์จริงๆอ่ะนักเรียนรอก่อนนะอันนี้คือดูแต้มทั้งหมดนะครับที่แต่ละชั้นปีเนี่ย เรียนได้ประมาณแต้มเท่าไหร่แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานนะครับประมาณ 15-17 แต่ทำไมวิทยาศาสตร์ของน้องมูมูถึงน้อยกว่าเพื่อนนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเกเรอยู่นะครับก็เลยไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะน้องมูมูอยู่ห้องไหนวะเนี่ย จำห้องน้องมูมูไม่ได้อ๋อน้องมูมูอยู่มัธยมปลายอ้าวแสดงว่าเขาเรียนชั้นปีนี้จบเขาก็เรียนจบไปจากโรงเรียนแล้วดิ งั้นเท่ากับว่าเรานะครับต้อง เราจะคอนเซปต์โรงเรียนของเราก็คือสร้างคนดีเข้าคอนเซปต์ของเราก็คือสร้างคนดีสู่สังคมใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้น้องมูมูเรียนจบโดยที่ยังเป็นคนที่หัวร้อนอยู่เนี่ยก็เท่ากับว่าโรงเรียนของเราประสบผลที่ไม่สำเร็จนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้ให้น้องมูมูกลับกลายมาเป็นคนดีไม่หัวร้อนให้ได้ส้วมพัง ส้วมพัง โอ้ยเหตุการณ์แบบสุ่มส้วมก็จะซ่อมเหตุการณ์ก็มา เล่นงานอันดับโรงเรียนคู่แข่ง นักเขียนที่ไม่มีคุณธรรมของนิตยสารโรงเรียนเลิศเชิดเสนอว่าจะลดอันดับของโรงเรียนคู่แข่งให้หากคุณจ่ายเงินพวกเขา เราต้องทำทุกทางเพื่อขัดขวางโรงเรียนที่น่าหมั่นไส้พวกนั้น <laughs> อันนี้คือสาย dark แล้วก็คือว่าเราจะมีโอกาส 50% ที่จะ ได้ชื่อเสียงบวก 50 นะครับแต่ว่าต้องเสียเงิน 1,000 นะครับซึ่งเราจนมากถึงเรามีเงินเราก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าเราเป็นคนดีนะเราจะสร้างนักเรียนเข้าไปสู่สังคมดีๆได้อย่างไรถ้าเกิดว่าเราเป็นคนเป็นผู้ใหญ่สกปรกนะครับ เราจะไม่เล่นสกปรกแบบนี้ให้อันดับเป็นไปตามข้อกำหนดเถอะนี่เป็นไง เป็นไงล่ะ ปรากฏว่าพวกเขาเป็นพวกต้มตุ๋น <laughs> ดีนะที่เราไม่ทำนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาซ่อมส้วมต่อดีกว่าเมื่อกี้มีเหตุการณ์ เรามาซ่อมส้วมซ่อมส้วมเสีย40 บาทเลยเหรอ แพงจัง คือห้องน้ำคือสกปรกมากอะเข้าใจนักเรียนเลยนะมีใครเข้าไปฉี่ในพงหญ้าอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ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  เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร นักเรียนตัวเขียวอือเลย อย่าบอกนะว่า นักเรียนป่วยอะ ชิบหายแล้ว กระเพาะปัสสาวะ เอ้าทำไมเขาไม่ปัสสาวะล่ะ เขามาเดียวนะ มึงปวดฉี่ทำไมมึงมากระโดดตบเนี่ย ไปฉี่สิ มาเรียสจวตนี่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะเธอไม่ไปฉี่เอง หรือว่าเขาไม่เข้าห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเรามาสกปรกวะ เดี๋ยวเรามาดูรายงานกันดีกว่านะครับฉันเกลียดการฉี่ในพุ่มไม้ ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยที่นี่อันนี้เราต้องแก้ไขนะครับเพราะว่านักเรียนยังรังแกกันอยู่ เดี๋ยวพอเราได้เงินปุ๊บนะครับเราก็ต้องสร้างห้องพยาบาลนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบสร้างห้องพยาบาลเลยแล้วก็ เราจะดูแลสุขอนามัยนักเรียนนะครับด้วยการสร้างจ้างภารโรงเพิ่มนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่4แล้วนะครับผมของปีการศึกษานี้นะในแต่ละปีการศึกษาเราจะมี9วัน ตายแล้วเงินเราติดลบแล้วนะทุกคน ว้ายลบ 1,582 แล้วนะคือสรุปแล้วก็คือการติดลบเนี่ยไม่ game over นะครับแต่ว่า มันก็ไม่รู้ว่าเราสามารถลบได้ถึงเท่าไหร่อีกวันเดียวเท่านั้นเราจะได้เงิน 20,000 แล้วนะครับนักเรียน1คนไม่อยู่เนื่องจากป่วย น้องคนที่อั้นฉี่อ่ะโห ตายแล้วเราจะทำยังไงดีกับเขาอ่ะเพราะว่าห้องพยาบาลเรายังไม่มีเงินสร้างเลยอ่ะ กลัวว่าเขาจะออกเนี่ยแหละกลัวเขาจะป่วยแล้วพอเขาป่วยเนี่ยเขาออกเนี่ยตายเลยนะคือไม่ได้เป็นห่วงนักเรียนนะเป็นห่วงตังค์ <laughs> ล้อเล่นเป็นห่วงนักเรียนเริ่มป่วยหลายคนแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว ต้องสร้างห้องพยาบาลโดยด่วนนะเพราะว่าถ้าทุกคนป่วยเกินครึ่งโรงเรียนเจ๊งนะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้ป่วยกี่คนแล้วเนี่ย5คนแล้วทุกคน ต้องรีบเร่งแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบสร้างห้องพยาบาลเลย อ๋อสร้างไม่ได้ โอ้โหสร้างไม่ได้ด้วยอ่ะทุกคนนักเรียนฉันขอโทษเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้นักเรียนเขาป่วยนะเขาก็จะไปติดคนอื่นติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดนะครับโรงเรียนเราก็จะเต็มไปด้วยคนป่วยนะครับเราต้องรีบแก้ปัญหานี้ให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องทำ quest นี้ให้สำเร็จลุล่วงเร็วที่สุดหลังจากนั้นเราจะสร้างห้องพยาบาลกัน เพราะห้องน้ำเขาไม่สะอาดใช่ไหมอ่ะเขาถึงชอบอั้นฉี่กันอ่ะ ใช่แน่ๆเลยอ่ะ ดูดิเนี่ย เขาป่วยใช่ไหมเพราะว่าเขาอั้นฉี่อ่ะ เขาอั้นฉี่เขาไม่ยอมไปฉี่เพราะว่าห้องน้ำสกปรกเนี่ยทุกคนเลยอ่ะที่เขาป่วยอ่ะเพราะว่าเขาอั้นฉี่ทุกคนเลยอ่ะ คำเตือนเงินของคุณใกล้หมดแล้วรู้แล้วเว้ย เห็นแล้วเนี่ยมันติดลบอยู่เนี่ย ทำไมเกมมันกดดันเราจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราได้เงินแล้วพรุ่งนี้เราจะมีเงินที่จะสร้างห้องพยาบาลแล้วนะครับ นักเรียน 4/60 คนเป็นเด็กมีปัญหาแล้วก็6คนเป็นคนป่วยนะครับถ้า30คนเมื่อไหร่ game over คุณไม่มีงบเหลือสำหรับ ตกใจ เมื่อกี้ตกใจคิดว่า game over ไปแล้วคุณไม่มีงบเหลือสำหรับพัฒนาโรงเรียนแล้วโชคดีที่รัฐบาลท้องถิ่นให้เงินกู้แด่คุณ 10,000 บาท ให้เงินกู้เท่ากับว่าเราต้องคืนใช่ไหม โชคดีนะครับรัฐบาล ผมรักลุงตู่จริงๆเลยแต่ไม่น่าจะใช่รัฐบาลนั้นนะ คราวนี้เราก็มีเงิน 30,000 แล้วนะครับ ก็คือเงินกู้จากรัฐบาลที่รัฐบาลอุดหนุนมา 10,000 บาท แล้วก็เงินจาก quest นะครับอีก 20,000 บาท คราวนี้เราถึงเวลาที่เราจะสร้างห้องพยาบาลกันแล้ว ห้องพยาบาลเราเอาห้องที่ดูขาวสะอาดแล้วกันนะครับ ผนังเราก็จะเอาเป็นแบบผนังแบบว่า ผนัง <laughs> หิน มันจะดูแบบว่าโบราณเกินไปปะเอาเป็นผนังกระเบื้องแล้วกันนะครับ คล้ายๆห้องน้ำ เดี๋ยวนะ คล้ายๆห้องน้ำมันก็ไม่สะอาดปะวะ เพราะห้องน้ำเรามันไม่สะอาด สีเหลืองแล้วกัน สีเหลืองเหมือนกับ ห้องนักเรียนแล้วกันนะครับผม คนป่วยจะได้สดใส ห้องเล็กๆประมาณนี้แหละนะ ไม่ใหญ่กว่านี้แล้ว เพราะว่า เงินเรายังไม่ถึงประมาณนี้แหละ ห้องพยาบาลก็ บางที มันก็เป็นนานๆทีนะที่นักเรียนจะมาป่วยแบบเยอะๆนะครับ โรคระบาดแบบโควิดอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอาใหญ่มากก็ได้ พื้นเอาเป็นพื้นแบบ พื้นที่ให้ความรู้สึกแบบเย็นๆอุ่นๆ แบบว่าเหมือนเราจะกำลังจะขึ้นสวรรค์แล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ดีนี่วะ มันเหมือนจะตายเลย <laughs> เอาเป็นอย่างนี้แหละ พื้นนี้แหละครับ พื้นนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสบายตาเย็นๆนะครับผมโทนเย็นๆ มาวางประตูปุ๊บ แล้วก็เราก็รอการวิจัยนะครับ ให้เสร็จลุล่วง นักเรียน5คนเนี่ยไม่ได้มาโรงเรียนด้วยนะครับ นักเรียนที่ป่วยเนี่ย คือถ้าเกิดว่าไม่มาโรงเรียนอ่ะ ก็ทำให้นักเรียนเรียนไม่รู้เรื่องดีอย่างเงี้ย เนี่ย คือนักเรียนก็จะสแตทน้อยนะครับ เพราะว่าเข้าเรียนได้ไม่ครบคาบ <laughs> ร้องไห้ทำไม มีคนหักอกฉัน อีกคนนึง กำลังเข้าใกล้คนที่แอบชอบ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้ยฉันหน้าแดงแล้ว <laughs> นี่มันปิดเทอมใหญ่หัวใจว่าวุ่นนี่นะ นักเรียนแต่ละคนนี่ก็ มีชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ ทำวิจัยเสร็จแล้วสุขภาพดีไม่มีขาย ถึงเวลาเราสร้างห้องพยาบาลกันนะครับ คลินิก ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน เขาให้ขนาดแนะนำมาที่ 5x5 นะครับ โอ้ เราทำใหญ่กว่านั้นนะ ใหญ่กว่านั้นก็ดีแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ แบบเบิ่มๆอ่ะ คือเรือ เราก็ใส่ของที่จำเป็นเข้าไปนะครับ ตู้ยาขาดไม่ได้นะครับ เป็นห้องพยาบาลเราก็ต้องมีตู้ยา เก้าอี้ อันนี้เก้าอี้นี้คงจะเป็นเก้าอี้ที่เอาไว้สำหรับคนที่เป็นเพื่อนผู้ป่วยอ่ะ นักเรียนแบบเคยป่วยตอนเรียนปะล่ะ ห้องพยาบาลเขาจะมีเก้าอี้ที่เอาไว้ให้เพื่อนนะครับ ที่เป็นเพื่อนของนักเรียนคนนั้นน่ะมานั่งรออะไรเงี้ย เอาไว้หนีเรียนอ่ะ <laughs> อันนี้ก็สร้างเตียงนะครับ มีกี่เตียงเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 เตียง มี8เตียงก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เพราะตอนนี้เรามีนักเรียนป่วยเนี่ยประมาณ 8 คนแล้วเหรอ 8 คนก็พอดีเลย ยังไม่พอนะครับ เราต้องจ้างพยาบาลด้วย ห้องพยาบาลจะขาดพยาบาลไปไม่ได้นะครับ เราตั้งชื่อให้คุณพยาบาลด้วยดีกว่านะครับ อันนี้เป็น คุณครูย่าแล้วกัน เพราะทำไมเรียกคุณพยาบาลว่าคุณครู เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ ครูพยาบาลเนี่ย นักเรียนก็จะเรียกครูเหมือนกัน ครูย่ากับ ครูหยอย <laughs> ครูย่ากับครูหย่อยนะครับ ตอนนี้นักเรียนที่ป่วยก็เริ่มมาบำบัดกันแล้วนะครับ อันนี้คนนี้กำลังรอ อ๋อ คือว่าเรามีเตียงเยอะก็จริง แต่นักเรียนที่บำบัดยังไงก็ต้องนั่งรอก่อน เพราะว่ามีพยาบาลอยู่แค่2คน ตอนนี้เรารวยระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างสิ่งของและสาระกันได้เหมือนเดิม ตอนนี้ทางเดิน เนี่ยเห็นไหมเห็นรอยเท้าไหม คือว่าเราไม่มีทางเดินให้นักเรียนอะพื้นสกปรก แล้วนักเรียนก็สกปรกด้วยนะครับ เสื้อผ้าเสื้อผ่อนสกปรกหมด เพราะฉะนั้นผมจะสร้างพื้นให้นักเรียนเดินอย่างสบายเท้านะครับ เท่านี้นักเรียนก็จะเดินแบบสบายเท้าแล้ว ไม่เปื้อนไม่เปิดแต่โรงอาหารทำไมมันสกปรกจังวะ <laughs> อ๋อ เราบอกว่าเราจะจ้างภารโรงเพิ่ม อีกสัก2คนพอไหม คือยิ่งเราจ้างเยอะเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินเดือนเยอะ กระแสเงินสดเราก็จะติดลบเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เลยยังไม่อยากจะจ้างเยอะเท่าไหร่ เอาแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยทุกคน ห้องน้ำสะอาดขึ้นเลยอะ่ะ เราจ้างภารโรงปุ๊บห้อง เดี๋ยวนะ ก็สะอาดขึ้นแล้วกัน เฮ้ยเนี่ยมาทำความสะอาดแล้ว จ้างภารโรงปุ๊บ ห้องน้ำสวยปั๊บ เมื่อกี้เขาเพิ่งถูไปเธอไม่กดอีกแล้วเหรอ มันต้องมี ปลูกฝังแล้วว่าให้กดชักโครกด้วย <laughs> ดูดิ <laughs> ขี้ติดผนัง นักเรียน มีสุขอนามัยที่ดีหน่อย โอ้ยนักเรียนจากที่ป่วย8คนเมื่อกี้นะครับ มารักษา3คน ตอนนี้คนป่วยเหลือแค่5คนแล้วนะครับ ก็คือว่าเหมือนกับ5คนเนี่ยเหมือนเขาไม่มาโรงเรียนนะ ถ้าจำไม่ผิด คือเราไม่สามารถรักษาเขาได้แล้ว เขารักษาตัวที่บ้านแล้ว ถ้าเกิดว่าเรากดอันเนี้ยนะครับ เราจะสามารถสร้างเส้นทางให้ภารโรงได้2เส้นทางเหรอ อ๋อ ภารกิจเขาให้สร้าง2เส้นทาง แต่ถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจเนี่ย เราจะสามารถกำหนดให้เส้นทางภารโรงเนี่ยเดินตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็จัดเลยแล้วกัน คือห้องน้ำอ่ะมันก็ยังสกปรกอยู่ เพราะว่าคนอ่ะมันเยอะเกิน แล้วภารโรงเรามีจำนวนน้อย เราไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้เลย ถ้าเราไม่กำหนดเส้นทางให้ภารโรงคอยเฝ้าตลอดเวลา เดี๋ยวนะ สารวัตรนักเรียนทำไม มานั่งพักผ่อนกันอยู่แถวนี้ คุณอู้งานกันเหรอฮะ ไล่ออกแม่งเลย ล้อเล่น เราก็ได้ วิจัยเส้นทางของภารโรงแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เลิกเรียนกันละ เดี๋ยวผมจะมาสร้างเส้นทางโลจิสติกนะครับ เส้นทางของภารโรงเลยว่าให้ภารโรงเดินที่ไหนบ้างนะ ซึ่งตอนนี้ตำแหน่งภารโรงเราก็มี5คน เราก็สามารถกำหนดได้เลยว่า5คนเนี่ยเราจะให้ไปอยู่ไหนบ้าง ห้องน้ำเนี่ยทำนักเรียนป่วยมาเยอะมากแล้วหลายคนแล้ว เราต้องกำชับเลยนะครับ ให้ภารโรงเนี่ยเขาอยู่ห้องน้ำเนี่ย เส้นทางละคนเลย คอยทำความสะอาดห้องน้ำอย่างเดียว เป็นแม่บ้านแหละ เป็นแม่บ้านของห้องน้ำเลย พี่ โรเบิร์ตกับพี่ฟิชเชอร์คอยดูแลห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชาย เดี๋ยวนะ <laughs> พี่โรเบิร์ตอยู่ห้องน้ำผู้หญิงเหรอ อ๋อ น้องพาร์เกอร์ยังหัวร้อนเหมือนเดิมนะครับ น้องพาร์เกอร์ใจเย็นๆสิ เดี๋ยวเราดัดนิสัย ลองดัดนิสัยดูไหม คุณว่า เฮ้ย สูบบุหรี่คาหนังคาเขาเลย สารวัตรนักเรียนไปไหนเนี่ย มันกำลังพักผ่อนอะไรเนี่ย มันเพิ่ง7 โมงเช้าเอง โอ้โห น้องชองวอด มันพื้นที่สูบบุหรี่ชัดๆเลย อีกประมาณ 3 วัน อีก 3 วันเท่านั้น โรงเรียนของเราจะมีการประเมินประจำปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้โรงเรียนเรา perfect ที่สุด อาจารย์แนะแนววิชาคณิตโผล่มาที่โรงเรียนของคุณ เพื่อตรวจสอบความรู้คณิตศาสตร์ของนักเรียน ชิบหายแล้ว นักเรียนของคุณมีความรู้คณิตศาสตร์ที่ดียินดีด้วย เอ้าเราเลือกไม่ได้เหรอ อ๋อ ยังไม่ครบตามข้อกำหนด เพราะว่า stat นักเรียนต้องเท่ากับ 50 ติดสินบนครูแนะแนว เพื่อให้ได้รับคะแนนที่ดี นักเรียนที่มีความรู้ทางคณิตศาสตร์ต่ำกว่ามาตรฐาน คุณอาจถูกปรับ เราจะติดสินบนแค่ 1,500 หรือว่าเราจะเสีย 3,000 ดี เราเป็นสายขาวอ่ะ เราเป็นครู เราเป็นแม่พิมพ์ของชาติ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นสายมืดนะครับ อันนี้คือมาจากใจจริงนะ ผมเป็นคนดี ดีแค่ในเกม อ่ะ เราไม่เล่นทางสายมืด ผู้ตรวจสอบอลุ่มอล่วยและออกใบเตือนให้คุณก่อนในครั้งนี้ คือตอนนี้วิชาการของเรานี่แย่มากนะครับ โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยกับวิทยาศาสตร์ ก็มันยากอะคณิตศาสตร์นี่เป็นศัตรูตลอดกาลของเซลล์สมองเลยนะ ครูจะไม่โกรธพวกเธอหรอกที่เธอเรียนคณิตศาสตร์ไม่ได้ <laughs> มีปมด้อย และตอนนี้นะครับ เราไม่ได้สังเกตน้องมูมูของเรา ตอนนี้เขาไม่เกเรแล้ว ทุกคน เราประสบความสำเร็จนะทุกคน ดูสิ น้องมูมูเราอ้าวระเบียบวินัย ระเบียบวินัย ระเบียบวินัยเราแย่มากแต่ว่าเขาไม่รังแกคนอื่นแล้วอะตอนนี้คือเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ น้องมูมูของเราจะออกไปยังสังคม ถึงเขาจะไม่มีระเบียบวินัยมากมาย แต่เขาเป็นคนดีแล้วตอนนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กับการสร้างโรงเรียนของเรา เดี๋ยวนะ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  ไอหมอนี่มันคือใครเนี่ย แกคือใคร เจสันคูเปอร์กำลังรอนักเรียน แต่แกคือใครล่ะ อันธพาล ออกไปมาจีบสาวแล้วแถวนี้ ไอเจสันคูเปอร์ อันธพาลมาเยือนโรงเรียนแล้วนะครับทุกคน ไปไปไล่มันออกไป อุ้ย เดี๋ยวนะกลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย อันธพาลอีกแล้วเหรอ อันธพาลเริ่มบุกโรงเรียนแล้วนะทุกคน ออกไปออกไปออกไป เดี๋ยวเมื่อกี้ผมแอบส่องมานะ ก็คือว่าอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เนี่ย เราจะต้องวิจัยก่อน หลังจากนั้นเราจะมีผนังสวยๆ พื้นสวยๆ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเล่นเพิ่มขึ้น เจอกันใหม่ EP หน้าเราจะสร้างพื้นที่ส่วนกลางแบบสวยหรูเลย ถ้าเงินพอนะ เราจะสร้างพื้นที่ส่วนกลางแบบสวยๆ หลังจากนั้นเราก็จะอีก 2 วันเราก็จะจบเทอม EP หน้าเราก็คงจะน่าจะจบปีการศึกษา แล้วก็รับนักเรียนใหม่ๆมาเพิ่มได้นะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ เฮ้